สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเค้กจะพานักเรียนไปรู้จักคำพื้นฐาน คำพื้นฐานที่นักเรียนควรรู้จักเพิ่มเติมมีคำอะไรบ้าง วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะคะ คำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้อศอก ขออขอ ไม้โทข้อ สออกศอก ข้อศอก ของแข็ง ขอองอของ ขอแอะงอแข็ง ของแข็ง ของใช้ ขอองอของ ชอไอชาย ไม้โทใช้ ของใช้ ของมีคม ขอองอของ มออีมี คอโอมอคม ของมีคม ของเล่น ขอองอของ ลอเอะนอเลน ไม้เอกเล่น ของเล่น ขันน้ำ ขออะนอขัน นออำนำ ไม้โทน้ำ ขันน้ำ ข้าวเจ้า ขออาวอขาว ไม้โทข้าว จอเอาเจ้า ไม้โทเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ขออาวอขาว ไม้โทข้าว ตอโอมอตม ไม้โทต้ม ข้าวต้ม ข้าวผัด ขออาวอขาว ไม้โทข้าว ผออะดอผัด ข้าวผัด ข้าวโพด ขออาวอขาว ไม้โทข้าว พอโอดอโพด ข้าวโพด อ่านทบทวนคำ ข้อศอก ของแข็ง ของใช้ ของมีคม ของเล่น ขันน้ำ ข้าวเจ้า ข้าวต้ม ข้าวผัด ข้าวโพด สำหรับการเรียนเรื่องคำพื้นฐานในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ นักเรียนทุกคนคงจะได้รู้จักคำใหม่ๆจากการเรียนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ